ช่างเฉิดโฉมงามประโลมใจ ยิ่งนางใดๆในลา
วันนี้วันที่
เดี๋ยว
เอายัง
เฮ้ยทำไมไม่ชัดอ่ะ
เอากล้องอะดิลุง เอาใหม่
ฝากไว้ด้วยช่วยกันเมตตานะครับ น้องนุ่นยาดา นางเอกในทีมงานของอดิเทพฟ้ารุ่ง
ร่วมทำบุญกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณ
ตรงไหน ว่างนั่งได้นั่งได้เลยนะครับ ทำบุญกันเยอะๆนะครับการทำบุญอันนี้เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน
หน่อยให้หัวใจนี้อย่าให้ป่านี้ต้องคอยให้น้ำฟ้าหน่อยอย่าให้ป่าคอย ไม่มีวันจากไกล รู้สึกหล่อจังเลยวันนี้
เหมือนกู
หอมหน่อย จะได้ไหม
ขอบใจมากทานทุกคน มึงฝันไม่เถอะว่าจะได้คู่กับณัฐามณี ไป เจนิสา
จ๋า
เป็นอะไรบ้างหรือเปล่า
ไม่เป็นไรจ้ะพี่
ราชครู บาดเจ็บตรงไหนบ้างหรือไม่
ไม่ ดีว่าราชโอรสมาทันเวลาพอดี
ราชครู ศิษย์คนนี้ต้องขอโทษ ที่ผิดคำมั่นสัญญา ที่เมื่อครั้งก่อนเคยให้คำมั่นไว้ว่าเพียง7 วันเท่านั้น จะนำวอช่อฟ้ากลับมารับตัวชินทิสา กลับเข้าไปแต่งงานในวังหลวง แต่ศิษย์เกิดเรื่องเกิดราวปัญหามากมาย ยามนี้ศิษย์รู้ความจริงทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ว่าชาติกำเนิดพ่อแม่ที่แท้จริงของศิษย์หาใช่เสด็จพ่อคำรณราชไม่ แต่เสด็จพ่อของศิษย์ให้นามว่าพระองค์ท่านนรสิงห์และเสด็จแม่พนารายณ์ณแผ่นดินชัยบุรี ศิษย์มาที่นี่ จึงจะมาขออนุญาต พาชินทิสา บุตรสาวของราชครู เดินทางมุ่งหน้าเข้าสู่แผ่นดินชัยบุรี หากได้เรื่องได้ราว